สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับครูปุ้มอีกเช่นเคยนะคะในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในบทที่2นะคะในเรื่องของการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตซึ่งเราได้พูดถึงการถ่ายทอดลักษณะพันธุ์ทางพันธุกรรมใช่ไหมคะเป็นการถ่ายทอดจากคนสู่คนหรือการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมต่างๆจากพืชสู่พืชหรือสัตว์สู่สัตว์ใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เนี่ยครูปุ้มก็จะมาพูดในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นะคะว่า ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีลักษณะอะไรบ้างที่เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นปู่ย่าตายายหรือรุ่นจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปลงเจาะลึกในเนื้อหาส่วนนั้นวันนี้เรามาเฉลยการบ้านกันก่อนเพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะให้เอาหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปหน้า64หน้าที่เป็นการบ้านของเรานะคะ เปิดหนังสือมาหน้า64นะคะเด็กๆถ้าเปิดมาตรงนี้นะคะถ้าหนูโยงภาพดูนะลูก รูปแรกจะเป็นรูป ลูกเป็ดใช่ไหมคะถ้าหนูโยงหนูจะโยงมาจากตรงไหนดูสิคะเหมือนกับครูปุ้มไหมนี่เห็นจุดแดงๆไหมคะครูปุ้มโยงมาตรงนี้ ซึ่งครูบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยใช้สี คนละสีใช่ไหมคะสัตว์คนละชนิดก็ใช้คนละสีเหมือนกันนะคะเป็ดครูปุ้มลากมาแล้วครูปุ้มเอาสีแดงแล้วกัน ดูสิสีเหลือง นี่ครูปุ้มลากเป็ดมาละ เหมือนกับครูไหมไม่ชนห้องไหนเลยนะคะต่อไป ตัวอะไรคะ สุนัขใช่ไหมลูกสุนัขสุนัขใช่สุนัขไหม ครูปุ้มไม่แน่ใจหรือวัว รูปนี้วัววัวไม่ใช่สุนัขลูกสุนัข เอ้ยไม่ใช่วัว <laughs> พูดผิดโยงมาตรงนี้ค่ะ ดูนะคะโยงมาเหมือนกับครูปุ้มไหม ต่อไปตัวอะไรคะ แกะหรือแพะใช่ไหมคะ โยงมาด้านไหนดูซิตรวจนะคะเช็คตามครูเลยนะ ว่าหนูโยงมาเหมือนกับครูปุ้มหรือเปล่า นะคะนี่ ต่อไป ตัวอะไรคะ ลูกไก่ เจี๊ยบเจี๊ยบใช่ไหมลูกไก่อยู่ไหน ลูกไก่ ดูนะโยงมาเหมือนกับครูหรือเปล่า นะคะแต่ถ้าหนูโยงไม่เหมือนกับครูปุ้มแล้วสุดท้ายหนูบอกว่าครูขาหนูโยงแล้วมันไม่ชนกำแพงหนูสามารถโยงได้ก็ถูกได้นะคะไม่เป็นไรนะคะต่อไป ม้าลาย ม้าลายครูปุ้มเอาสีนี้บ้าง สีไม่เหมือนครูปุ้มไม่เป็นไรนะคะ วันนั้นครูปุ้มบอกแล้วว่าให้ใช้คนละสีเวลาลากมาก็จะได้เห็นชัดนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ คือตัวอะไรคะ ลูกแมว ลูกแมวเหมียวนะคะ ลูกแมวเหมียวก็จะอยู่ประมาณนี้ ครบแล้วนะคะ สัตว์ทั้ง6ชนิดของครูปุ้ม เด็กๆลากตรงกับครูหรือเปล่านะคะ เสร็จกันหรือยัง ตรวจเลยนะคะ ถ้าถูก หนูก็ขีดถูกได้เลยนะคะ แต่ตัวไหนถูก หนูก็ขีดถูกตามตัวเลยก็ได้ค่ะลูก อย่างนี้ โอเคนะ ครูปุ้มไปต่อนะคะ การบ้านหน้าต่อไปคือหน้า 65 ค่ะ ไปดูหน้า 65 กัน การบ้านในหน้า 65 นะคะ ก็คือเขามีพ่อกระต่ายที่เป็นกระต่ายตัวสีขาว แล้วก็แม่กระต่ายจะเป็นตัวสีน้ำตาล ปรากฏว่า2ตัวเนี้ย พ่อกระต่ายกับแม่กระต่ายเนี่ยได้ลูกออกมาทั้งหมด3ตัวนะคะ ได้ลูกกระต่ายตัวที่1กับตัวที่2เนี่ยเป็นสีน้ำตาล แล้วตัวสุดท้ายตัวที่3ได้เป็นสีขาว ทีนี้หนูก็มาตอบคำถามด้านล่างลูก ข้อแรกนะคะ 2.1 เขาถามว่าแม่กระต่ายมีลูกกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวข้อนี้ง่ายมาก ตอบอะไรคะ 3 ตัว 3 ตัวหนูก็ถูกไหม ถ้าถูกขีดถูกนะคะ ต่อไป 2.2 ลูกกระต่ายมีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนพ่อกับแม่หรือไม่อย่างไรนะคะ เด็กๆก็ตอบเลย ตัวที่1เหมือนไหม ตัวที่1เหมือนใคร หนูก็มาดู มันมีลักษณะแน่นอน ตัวที่1กับตัวที่2มีสีเหมือนกับแม่กระต่าย ตัวที่3สีเหมือนพ่อกระต่าย หนูตอบอย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาเรียงตามเหมือนครูปุ้มนะคะ หรือหนูจะทีละตัวเหมือนในที่ครูปุ้มเฉลยบนกระดาษบนจอนี้ก็ได้นะคะ ว่ากระต่ายตัวที่1เนี่ยได้ขนสีเหมือนแม่นะคะ แต่ลักษณะหูเนี่ยจะเหมือนใครคะ เหมือนพ่อ ขนสั้นเหมือนแม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนลูกกระต่ายตัวที่2ก็จะมีขนยาวเหมือนพ่อ แต่เป็นสีน้ำตาลเหมือนแม่ ลักษณะหูกระต่ายเหมือนใครคะ เหมือนพ่อนะคะ ก็ตอบอธิบายมาทีละตัวแบบนี้นะ ส่วนลูกกระต่ายตัวที่3แน่นอนเลย ได้สีขาวเหมือนใครคะ เหมือนพ่อ ขนสั้นหรือขนยาว พ่อขนยาวแม่ขนสั้น แต่ลูกตัวที่3ได้สีขาวเหมือนพ่อ แต่ขนสั้นเหมือนแม่ แล้วหูล่ะ หูสั้นเหมือนแม่นะคะ อันนี้คือลักษณะของลูกกระต่ายตัวที่1 2 และ3นะคะ ถ้าตอบใกล้เคียงกับครูปุ้ม ครูปุ้มให้ถูกหมดเลยนะคะ ต่อไป 2.3 นะคะเด็กๆ ลักษณะใดบ้างของกระต่ายที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม 1. สี ถูกไหมคะ สีขนกระต่าย 2. ความยาวของขนกระต่ายขนสั้นขนยาว ถูกไหมลูก แล้วก็ลักษณะของหูนะคะ ก็จะมีขนสั้นยาวนะคะ มีหูสั้นยาวและก็สีขน มีอยู่ 3 ลักษณะนะคะ ถ้าหนูมี 3 ลักษณะนี้ครูปุ้มให้ถูกค่ะ โอเคนะ ต่อไปไปการบ้านหน้าสุดท้ายของคลิปที่แล้ว ก็คือจะอยู่ในหน้า 66 ค่ะเด็กๆ ในหน้า 66 นะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่า ลูกไก่ที่ย้อมขนเป็นสีชมพู เกิดจากพ่อและแม่ไก่ที่มีขนสีชมพูใช่ไหม เขาบอกว่าลูกไก่ เป็นไงคะ เอาไปทำอะไรคะ ย้อมขนสีชมพู ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่พ่อกับแม่จะขนสีชมพู เป็นไปไม่ได้ค่ะ ข้อนี้ตอบว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะขนสีชมพูของลูกไก่เกิดจากการย้อมสีค่ะ เพราะฉะนั้นหนูตอบแค่นี้ครูปุ้มให้ถูกเลยนะคะ โอเค ต่อไปข้อ 4 ให้ยกตัวอย่างลักษณะพืชที่เด็กๆสนใจ เช่นครูปุ้มยกตัวอย่างกุหลาบนะคะ ว่าลักษณะของกุหลาบ 1 ลักษณะใบใช่ไหมคะ สี แล้วก็ลำต้นนะคะ แต่ถ้าครูปุ้มขาหนูเอาพืชอย่างอื่นล่ะคะ ถ้าหนูสงสัยหนูถามครูปุ้มไลน์ส่วนตัวอย่าไปถามในกลุ่มใหญ่นะคะ เพราะกลุ่มใหญ่ครูปุ้มเคยแจ้งแล้วว่าในกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เด็กๆกับครูนะคะ มันยังมีคุณครูหลายคน มีผอ.มีผู้ปกครองนะคะ เราต้องรู้จักเกรงใจนะ ไปดูต่อข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เขาให้ตอบถูกผิดนะคะครูปุ้มจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ 5.1 ตอบถูกค่ะ ถ้าใครตอบไม่ตรงกับครูปุ้มก็ผิดไปนะคะ 5.1 ตอบถูก 5.2 ตอบผิด ผิดตรงไหนเขาบอกว่านักเรียนมีลักยิ้มเพราะนักเรียนมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนครู เด็กจะเหมือนครูปุ้มได้ไหม ไม่ได้ เด็กๆต้องมีลักยิ้มเหมือนใครคะ คนในครอบครัวก็คือมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย โอเคนะ ดังนั้น 5.2 ก็เลยผิดนะคะ 5.3 ตอบถูกค่ะ 5.4 ถูก และ 5.5 ผิดค่ะ ผิดตรงไหนอ้าวไปดู พ่อและแม่มีเส้นผมตรง ดังนั้นลูกจะต้องมีเส้นผมตรงเท่านั้น ประโยคนี้ผิดตรงคำว่าเท่านั้นลูก ลูกอาจจะออกมาเป็นผมหยิกก็ได้ ถ้าปู่ย่าตายายมีคนที่ผมหยิก โอเคไหมคะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนพ่อกับแม่อย่างเดียวนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูต่อกันนะ ลักษณะที่คล้ายคลึงกับพ่อและแม่นะคะของเราอ่ะมันมีลักษณะอะไรบ้างที่เราสามารถดูด้วยตาตัวเองได้นะคะซึ่งในแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีลักษณะจุดเด่นไม่ว่าบ้านนี้โอ้โหจมูกโด่งมากเลยบ้านนี้ผมหยิกทั้งบ้านแต่ก็จะมีบางคนที่ผมตรงใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาดูลักษณะกันว่าลักษณะที่ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยจากพ่อแม่สู่ลูกเนี่ยมีอะไรบ้างหรือพ่อแม่อาจจะไม่มีแต่เราได้ลักษณะอย่างเงี้ยมาจากปู่ย่าตายายก็ได้นะคะทีนี้เขาบอกว่าลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ยในแต่ละชนชาติในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเช่นทางเอเชียเนี่ยผิวก็จะเป็นสีผิว น้ำผึ้งใช่ไหมคะก็ออกโทนน้ำตาลนะคะแล้วก็จะเป็นผมโทนสีดำแต่ถ้าเป็นทางภาคตะวันออกเช่น ยุโรปอังกฤษเนี่ยผมเขาก็จะออกเป็นสีทองผิวขาวตาสีฟ้าใช่ไหมคะนี่ก็คือลักษณะที่มันมีความแตกต่างในแต่ละเชื้อชาติกันนะคะทีนี้เราก็จะไปดูกันว่ามันมีลักษณะอะไรบ้างที่ถ่ายทอดนะคะไปดูกันค่ะ เขาบอกว่าลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่ลูกนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นความสูงสีผิวหนังตาความสูงเตี้ยสูง มีผลสีผิวนะคะหนังตาตากี่ชั้น2ชั้นหรือ3ชั้นนะคะลักษณะคิ้ว ติ่งหูแล้วลักยิ้มล่ะเวลาที่หนูยิ้มมีลักยิ้มตรงนี้บางคนก็มีข้างเดียวบางคนก็มี2ข้างเนาะ นอกจากลักยิ้มมีอะไรอีกห่อลิ้นห่อลิ้นก็ ห่ออย่างนี้บางคนห่อลิ้นไม่ได้ก็มีนะคะวันนี้การบ้านครูปุ้มก็จะให้เด็กๆเนี่ยไปสังเกตลักษณะพวกนี้กันนะคะทีนี้ลักษณะเส้นผมเนี่ยก็เป็นลักษณะเส้นตรงกับผมหยิกทีนี้บางคนเนี่ยไม่ได้หยิกแต่อยากโศกอย่างครูปุ้มเนี่ยอยากโศกก็คือหยิกนิดๆนะคะ เส้นผมเราก็จะเอาแค่2อย่างก็คือตรงกับหยิกนะคะทีนี้บางอย่างเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ย เป็นแบบเนี้ยเช่นพ่อกับแม่ผมตรงแต่เราอะทำไมออกมาแล้วผมหยิกนะคะซึ่งลักษณะที่เราได้รับการถ่ายทอดมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาจากพ่อกับแม่แต่เราอาจจะมาจากปู่ย่าตายายซึ่งลักษณะเนี้ยมันแฝงอยู่ในตัวของพ่อหรือแม่นะคะแต่ไม่ได้แสดงให้เห็นจากพ่อกับแม่ออกมามันก็เลยมาแสดงในรุ่นหลานนะคะอย่างเช่น ปู่กับย่า ปู่กับย่า ผมตรงกับหยิกอ่ะปู่ผมตรงย่าผมหยิกเสร็จแล้วออกมาพ่อของหนูเป็นผมตรงโอเคไหมแต่พ่อเนี่ยแสดงออกผมตรงแต่พ่ออาจจะมีเชื้อของความเป็นผมหยิกอยู่แต่ไม่แสดงออกลักษณะไอ้ที่ไม่แสดงออกเนี่ยเราเรียกว่าลักษณะด้อยแต่ลักษณะที่แสดงออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าลักษณะเด่น โอเคไหมคะที่เขาเรียกว่ายีนเด่นยีนด้อยนะยีนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆปาท่องโก๋ที่เป็นคู่กัน นะคะอันนึงเด่นอันนึงด้อยแต่อยู่มันขึ้นอยู่กับว่า จะแสดงออกตัวไหนออกมาแค่นั้นเองอย่างเช่น พ่อผมตรงแม่ผมตรงลูกออกมา2คนนะคะคนนึงได้ผมตรงคนนึงได้ผมหยิกคนที่ได้ผมตรงคือได้ยีนเด่นของพ่อมาแต่เขาก็อาจจะมี ยีนที่เป็นยีนด้อยก็คือผมหยิกมาจากรุ่นปู่ย่าก็มีนะคะแต่ลูกอีกคนนึงได้ผมหยิกมาแสดงว่าเนี่ยได้ยีนด้อยที่แฝงอยู่ในพ่อกับแม่มานะคะ ไปดูต่อนะ ลักษณะที่เขาถ่ายทอดนะคะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่ครูปุ้มพูดไปนะคะก็คือความสูงเตี้ยนะคะสีผิวผมตรงกับผมหยักโศกนะคะ มีรอยหยัก ตรงเชิงผมตรงหน้าผากตรงนี้ นี่บางคนก็ไม่มีแต่ถ้าคนเริ่มแก่แบบครูปุ้มก็จะมีนะคะนี่ตรงนี้หรือตรงเนี้ยบริเวณหน้าผากตรงเนี้ยบางคนก็จะออกเป็นรูปหัวใจบางคนก็จะเป็นโค้งตรง นะคะ ไปดูต่อซิมีอะไรอีก หนังตาที่ครูปุ้มบอกเมื่อกี้หนังตาชั้นเดียวกับ2ชั้นนะคะเด็กๆดูชั้นเดียวส่วนใหญ่คนที่มีเชื้อจีนเนี่ยจะหนังตาชั้นเดียวค่อนข้างเห็นชัดเนาะอันนี้2ชั้นนะคะอันนี้คือที่ครูปุ้มบอกเมื่อกี้ลักษณะที่ห่อลิ้นได้กับคนที่พยายามห่อแล้วก็ห่อไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าห่อลิ้นไม่ได้นะคะมีลักยิ้มลักยิ้มตรงไหนนี่ไงลักยิ้มตรงนี้นะคะอยู่ตรงแก้มอันนี้ไม่มีลักยิ้มนะคะติ่งหูตรงไหนคะครูติ่งหูตรงนี้ลูกนี่ติ่งหูอันนี้ลักษณะว่ามีติ่งหูอันนี้คือลักษณะไม่มีติ่งหูนะคะเขาก็จะเป็นแบบ เล็กๆไม่หนา นะคะ หรือลักษณะนิ้วโป้งนิ้วโป้งงอนอย่างครูปุ้มนี่งอนตรงนี้นะคะบางคนก็จะตรงงอไม่ได้ ทำยังไงก็งอไม่ได้แต่ครูปุ้มอะงอลักษณะนิ้วโป้งนะคะ แล้วมีลักษณะอะไรอีกคะอันนี้คือที่ครูปุ้มพูดเนี่ยคือลักษณะที่เราสามารถมองเห็นได้ นะคะเราสามารถดูได้เช็คได้แต่มีอะไรอีกที่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เราไม่รู้เช่นโรคต่างๆเช่นโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นะคะกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปเลือดก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมสีตา สีผิวนะคะพวกนี้ใช่หมดเลยโอเคไปต่อนะ เห็นหนังสือเรียนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคงรู้แล้วว่ามีการบ้านแน่นอน ดังนั้นให้เด็กๆนะคะ เอาหนังสือขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าไหนไปดูกันค่ะ การบ้านเยอะเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้า 69 ค่ะลูก เดี๋ยวครูปุ้มจะอธิบายการบ้านทุกหน้านะคะ ฟังให้จบคลิปแล้วก็ทำการบ้าน ถ้าเด็กๆฟังครูปุ้มอธิบายตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปจนจบ ครูเชื่อว่าทุกคนจะไม่เกิดคำถามนะคะ ในหน้า 69 นะคะ เด็กๆเปิดไปลูก เป็นกิจกรรมตัวฉันเอง ก็หมายถึงตัวหนูอะเหมือนใครนะคะ ครูปุ้มจะให้เด็กๆเนี่ยไปสำรวจลูกว่าหนูเนี่ยเหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตาหรือยาย ครูขาหนูอยู่กับแม่ พ่อไม่อยู่ ไม่รู้ หนูก็สำรวจคนที่อยู่ที่บ้านด้วยกันได้นะคะ พี่ป้าน้าอาไม่ต้อง เอาแค่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ สมมติหนูอยู่กับตายาย หนูก็สำรวจที่ตากับยาย หนูอยู่กับแม่อยู่กับปู่กับย่า หนูก็สำรวจเท่าที่หนูอยู่ด้วย โอเคไหมคะ ครูขาหนูอยู่กับป้าค่ะ อยู่กับป้าหนูก็ถามลักษณะของป้า ป้าก็คือมาจากทางพ่อใช่ไหมคะ หนูก็มีลักษณะอะไรบ้างที่คล้ายๆคล้ายพ่อ ก็คือดูที่ป้าได้นะคะ โอเค ต่อในหน้า 69 ในตารางนะลูก ให้หนูติ๊กนะคะว่าหนูอ้วนไหม อ้วนผอมไหมนะคะ ผอมเหมือนใคร อ้วนเหมือนใคร โอเคนะ เสร็จแล้วก็ไปตอบคำถามให้ครูปุ้มหน้า 70 นะคะ ตอบอย่างไรเด็กๆก็เอาในตารางข้อมูลในตารางเนี่ยมาตอบคำถามหน้า 70 นะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้า 73 ค่ะ เปิดหน้า 73 เลยนะ ในหน้า 73 นะคะ เขาให้ลักษณะพ่อแม่แล้วก็ลูกให้มา 4 คน มีมะลิ มีชบา มีโมก แล้วก็มีสน ให้หนูดูลักษณะจากภาพนี้แล้วไปตอบคำถามหน้า 74 ตอบคำถามหน้า 74 นะคะ เสร็จแล้วในหน้า 75 เนี่ย จริงๆ แล้วถ้าอยู่โรงเรียนครูปุ้มจะมีตัวปั๊มหมึกนะคะ เขาเนี่ยให้หนูปั๊มนิ้วมือทั้ง 10 นิ้วเลย เขาก็จะบอกดูในหน้า 75 นะลูก ในมือขวานะคะ นิ้วหัวแม่โป้ง ถ้าใครมีก็ทำ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่ต้องทำ ทำลงในหน้า 75 ได้เลย วิธีการทำ หนูไม่มีตัวปั๊มหมึก ไม่เป็นไร บางคนชอบไม่ใช่เหรอ เอาปากกาน้ำเงินเนี่ยมาระบายค่ะ ระบายที่ปลายนิ้วค่ะ แล้วก็จิ้มลงไป โอเคไหม หรือใครโอ้โหไม่อยากเอาหมึกอะครูปุ้ม หนูก็ไปเอาสีโปสเตอร์ สีน้ำหนูอะลูก แล้วหนูก็เอาไปนิ้วไปจุ่ม แล้วก็แปะลงไป นะคะทำเพื่ออะไรเพื่อให้หนูสังเกตลายนิ้วมือของตัวเอง โอเคนะครูขาหนูไม่มีสีหนูไม่มีอะไรเลยบางคนอยู่กับคุณแม่ ถ้าคุณแม่มีลิปสติกไปขอยืมลิปสติกคุณแม่ไม่ต้องทาเยอะไม่ต้องละเลงเยอะนะลูกทาบางๆแล้วก็จิ้มลงไปก็ติดนะคะถ้าไม่มีสีไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยไม่มีปากกาก็ไม่ต้องทำหน้านี้ครูปุ้มไม่ strict นะคะโอเคไหมในหน้า75ถ้าใครทำได้ก็ดีใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะแต่งานที่ครูปุ้มซีเรียสคือหน้า69 70 71เอ้ยขอโทษ69 70 73 74นะคะทั้งหมด4หน้าในหน้า75ก็เป็นกิจกรรมเสริมเข้าไปละกันนะคะเสร็จแล้วในหน้า69หลังจากที่เด็กๆสำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะเขียนชื่อมาแล้วถ่ายรูปในหน้า69ส่งครูปุ้มหน้าเดียวเท่านั้นใครส่งมาทุกหน้าแสดงว่าเด็กๆไม่ได้ฟังครูปุ้ม โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นฟังดีๆนะส่งงานลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์หน้าเดียวเท่านั้นคือหน้า69นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะครูปุ้มก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย